โอเคครับผมก็จะเอาสวิงอาร์มเก่ามาครับ ก็ผูกตรงนี้แล้วครับทีนี้เราจะตัดหัวตรงนี้นะครับหัวเดิมอย่างนี้ครับ แล้วก็สอดเข้าไป ใส่ในเหล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมครับ ทีนี้ก็วัดตรงแกนนี้เท่ากับของเดิมนะครับแกนกลางครับ แล้วด้านหลังนี่จะบานออกกว้างครับเพราะว่าเป็นเท่ากับขนาดของ สวิงอาร์มของโซนิคครับ มาดูนะ ครับ ระยะห่างจะเข้าทันกันเป๊ะนะครับ เราต้องเชื่อม โครงไว้ก่อนครับเดี๋ยวเวลาจอนเชื่อมมันจะบิดนะครับต้องแต้มไว้ก่อนครับค่อยเจียออกครับ โอเคครับ นี่จะคือ ใส่2ล้อวิบากนะครับ รอใส่ช่วงนี้กับ
Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.
ถ้าใครใช้มอไซค์เป็นยานพาหนะครับวันนี้พบกับช่างต้อมนอกกระแสครับอยากแปลกต้องแตกต่างครับ2ล้อหลังครับล้อคู่ เดี๋ยววันนี้กำลังจะเจาะล้อครับ รถยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวไปดูกันครับโอเคครับ โอเคครับผมก็จะเอาสวิงอาร์มเก่ามาครับ ก็ผูกตรงนี้นะครับทีนี้เราจะตัดหัวตรงนี้นะครับหัวเดิมอย่างนี้ครับ แล้วก็สอดเข้าไป ใส่ในเหล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมครับ ทีนี้ก็วัดตรงแกนนี้เท่ากับของเดิมนะครับแกนกลางครับ แล้วด้านหลังนี่จะบานออกกว้างครับเพราะว่าเป็นเท่ากับขนาดของ สวิงอาร์มของโซนิคครับ มาดูนะ ครับ ระยะห่างจะเข้าทันกันเป๊ะนะครับ เราต้องเชื่อม โครงไว้ก่อนครับเดี๋ยวเวลาจอนเชื่อมมันจะบิดนะครับต้องแต้มไว้ก่อนครับค่อยเจียออกครับ โอเคครับ นี่จะคือ ใส่2ล้อวิบากนะครับ รอใส่ช่วงนี้กับช่วงหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูการทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมนะครับ นี่ครับ <coughs> เอามาวัดใส่ดูก่อนครับก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ครับ นี่ครับ ใส่ได้ครับยาวเปื่อยไปดูครับ แต่คงจะตัดออกอีกครับเดี๋ยวใส่ล้อเข้าไปดูก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปดูต่อ โอเคครับก็เชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเก็บงานเลยครับเดี๋ยวต่อไปก็ใส่ประคองโซ่ครับ จะใส่2อันดีหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนครับต้องวัดดูก่อนครับ ต้องลองมาใส่เดี๋ยว ติดตาม ชมกันต่อไปครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ต้องเชื่อมจุดใส่ดิสเบรกหลังด้วยครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะซ่อนร่องครับเจาะใส่ล้อครับสไลด์ได้ครับมีหางปลาครับ ใส่หางปลาทรงเดิม คล้ายๆของโซนิกไปก่อนครับโอเคครับ
งานนี้ไอ้เบาหวานเปียกนั่งดูแล้วก็กินอย่างเดียวช่วยอะไรไม่ได้เลยกลัวไฟช็อตอีก ห่าเอ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นงานสักทีวะไอ้ห่าเอ้ย สำหรับคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางของทุกท่านที่อยากจะมีผลงานสร้างเป็นของตัวเองครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง ช่างต้อมนอกกระแสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ